สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า แปดโมงนะคะ
สวัสดีครับ
ปะปีก็มามีเปลี่ยนกะกับปะปีมามีก็ได้ปั๊มนมนะคะตอนนี้ น้อง My Mate มาอัปเดต My Mate อาการเมื่อคืน แล้วก็ทิพย์ก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วนะคะ ยาก็มีหมดนะคะ ตัวนี้ก็มีนะคะยาแก้ท้องอืด หลังจากที่ถ่ายคลิปไปแป๊บเดียวน้องก็หลับ เพราะน้องอึก่อน น้องขี้แตกก่อน แล้วก็น้องก็หลับไปนะคะ แล้วก็
น้องน้องแสดง
น้องแสดงอาการบอก <laughs> น้องอยากโดนไม้เรียวป่ะปีบอก
แสดงกล้ามดาก
<laughs> บางคนก็บอกว่าสามเดือนจังจังเศร้า ก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
น้องก็นอนจักโมงคืนนี่
อืมตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเนาะ หลังจากที่ถ่ายคลิปไป แล้วก็มาตื่นอีกเทื่อก็ตีสามสี่สิบห้า เกือบตีสี่ น้องก็กินนมไปอีก สามออนกว่าเกือบสี่ออน แล้วก็ทิพย์ก็ได้ปั๊มนมไปรอบเดียวเมื่อคืนนี่ เพราะว่ามันมีก็ง่วงนอนนะ <laughs> เพราะแล้วนมมันก็เหลืออยู่ แล้วน้องก็มาตื่นตอนเช้านี่แหละ ตื่น น้องน้องน้องหลับรอบสองไปตีสี่ ตีสี่ครึ่งนี่แหละ เพราะได้เปลี่ยนแพมเพิร์สกันอีก น้องขี้อีก เมื่อคืนเนี่ยเป็นสองรอบ แล้วก็มาตื่นเนี่ยเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็กินนมไปค่ะ แล้วก็เล่นทีเนี้ย
อืม
อุ้มมือนี่ก็คือแบบเต็มมือพี่น้อง อ๋อเด็กอะไร เด็กอะไรยี่สิบเอ็ดวันทำไมมันเต็มมือจังเลยแบบนี้ว่า เต็มมือว่ามันจักเดือน สองเดือนละ ยังไม่ถึงเดือนเลย เก่งเกินไปแล้ว เอาให้ขูดหนาซะ เมื่อคืนก็ตัดเล็บให้เพิ่นอยู่ คืนนี้ก็ตัดเล็บให้หนูอยู่ น้องไม่ได้ฮ้อนดอก เพราะว่าอยู่ในบ้านนะคะ ใส่ชุดหมีเปิดแอร์บ้างปิดบ้างอะไรเงี้ย น้องไม่ได้ร้อนหรอกที่น้องร้องอ่ะ ถ้าไม่ใส่อย่างนี้มิดชิดก็ เดี๋ยวน้องก็จะร้อนแหละ บ่แม่นเดี๋ยวน้องก็สิ สิหนาว อืม แล้วเราก็ห่มผ้าห่มแบบบ่ได้หนา เต็มมูรูอยู่หน้าเพิ่น หน้าเปลี่ยนไปเรื่อยพี่น้องว่า
มันคือหยุม
น้ำหน้าเจ้าของ
หือ
ตอนเช้าก็แปรงลิ้นไปแล้วนะคะ ทำความสะอาดลิ้นไปแล้ว ตัวนี้ค่ะที่แปรงลิ้นน้อง ทำความสะอาดลิ้นไม่ให้ลิ้นขาว
พาแต่ปะปีหาวเว้ย
อืม
มีแรงอยากนอน
อากะหังกะตึงนะเออเดี๋ยวพี่นอนกี่โมงเมื่อคืน มามี่หลับก่อนเลย
ตีสามฝนตกนั่นนู่นนี่ เอาคลิปลงแล้ว เป็นนั่นให้มามี นอนตีสาม
อืม คนสวยคิ้วโก่ง ตาดำ โอ
อู้
my god นี่แหละพี่น้องเขาจะเป็นแบบนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะทุกช็อตเลยนะ
อืม
ทุกกรณีที่ต้องแสดงให้พี่น้องเห็นเลยใช่ไหมลูก ในกระตด นี่ละ นี่ละเขาเป็นนี้วันนี้ก็คือสามครั้งละ น้องกินเก่งแต่น้องก็อึนะคะ ก็โอเค คุณหมอบอก
อืม
ยาก็มีหมด มันเบิ่งหน้าปะปีอยู่
จริงๆคืนก็เป็นแต่ตอนถ่ายคลิปนั่นล่ะพี่น้องเอ้า
เอา <laughs> อยากให้ก็ให้
บ่เป็นตาอยู่แล้วเดะบัดนี้ นี่มันเหนียวตูดแล้วลูก หือ
อืม
เหนียวตูดหรือยังไง
มักแสดงอยาก อยากคุยอยากแสดงในคลิปแม่นบ่
เปลี่ยนทาง
กล้องข้างหลังก็เป็นกล้องที่ปั๊มนมทิพย์ด้วยจ้ะ ตาเอ เมฟน้อยเอ้ย อาเมฟเมฟเมฟ เมฟเมฟเมฟ มายเมฟเอ้ย มายเมฟเอ้ย ตาเอ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเด้อ เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์อยู่บางคนก็ว่าเพิ่งเข้ามากดติดตามใหม่ ชอบเลี้ยงลูกสะอาดดีใส่ใจดี ก็ต้องทำอะค่ะ บ่ได้ว่าเจ้าของเลี้ยงดีดอก แต่ว่ามันก็ต้องเฮ็ด อย่างเห็น อย่าง อย่างแปรงลิ้นทำความสะอาดลิ้นเนี่ยก็เห็นเด็กคนอื่นก็แบบลิ้นเขาขาวแล้วมันหนามาก ก็สงสารน้องบางครั้งอาจจะแบบเป็นไข้อะไรได้แบบปี
บ่
อืม ลิ้นมันสะสมแม้มันสะสมก็สิสกปรกข้างในน้ำแน่ใช่ใช่นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นแหละ
ก็สะสมเนาะ ก็เป็นแบคทีเรียเนาะช่องปาก
เราก็ต้องทำ ใส่น้ำอุ่น เอ้ย ใส่น้ำต้มสุกแล้วก็ไปแปรงลิ้นให้น้อง อืม ก็ต้องทำ
เบื่ออีกแล้ว เบื่ออีกแล้ว
หน้ามีตุ่มหน่อยๆเมื่อวานเราออกไปข้างนอกมันร้อนบ่ว่าสิถูกนมนำแหน่ประมาณนั้น
อืม เอาท่าใดล่ะบัด บืนคือปีนคือป้ายแท้บัดนี้
อืม ลุ้นรวยเหรอลูกหนูลุ้นรวยหนูอยากอาบน้ำใช่ไหม
อืม
สงสัยสิอยากอาบน้ำเพิ่นเหนียวโตเพิ่น มามีก็ปั๊มนมก่อนเดี๋ยวหนูเดี๋ยวสิมีบ่กินบ่ทัน มีบ่ทันกิน
เพิ่นทางออกมันก็สิเหนียวเดะเนาะ <chuckles>
อืม มามีก็ให้กินนมแบบไม่ได้อุ้มเด้ ตื่นแง่ปุ๊บมีก็ใส่นมแล้วก็เอาตุ๊กตาพี่เน่าเพิ่นน่ะรอง
อืม อืม
เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอนเลยเดะ
นั่นแหล้ว เพิ่นบ่ได้อุ้ม
อืมมามีก็เลยแบบเป็นติดนิสัยมามีเลยมามีก็อยากนอนบัดนี้
อืม
มีก็เลยเออเบิ่งมีนมอยู่มีแล้วก็เลยบ่บ่ปั๊มนม แง่ปล่อยให้แง่ก็แง่หั้นแหล้วมีก็นอนถ้าปล่อยให้เขาแบบร้องขึ้นคักคักก่อน
อืม
<laughs> มันเหนื่อยอะเนาะลูกมามีก็เหนื่อย ไม่ไม่มีใครไม่มีย่าอุ้มช่วยเลย
เออ ยังไง
เบิ่งหน้ากันคนคือกันเอาเบิ่งหน้ากัน มันใหญ่ไปเปล่า ต้องเอาหมอนหมอนสีน้ำตาล
อืม
หมอนสีน้ำตาลหนูไปไหนอะลูก อยู่ข้างหลังหมามินี่ไง
อืม
นี่ เราต้องเอานี่ออก
อืม
เท โอเลค่ะ My mef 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 กิ่งว่าวายตาเอตาหน่วยโลแทว่า ตาหน่วยในในแต่ว่าดีนะบ้านเราไม่ค่อยมีจิ้งจกไม่งั้นจิ้งจกขี้ใส่ตาหนูแน่ๆเลยเนี่ย ตาเอ น้องเมฟเอ้ย น้องเมฟค่ะ ให้อาบน้ำบอกพี่อาบน้ำให้น้องปะล่ะ
อืม
อ๋อ คือไปเบิ่งหมออยู่
เออ อยู่
เอาเหมือน คือว่าตังตานปาปี
อื้ม
ดูลูก มันก็รอไปก่อนนะคะ รอหมามีปั๊มนมหนึ่งชั่วโมงก่อนนะ โอเคปะ โอเคปะ อีกครึ่งชั่วโมงนะหมามีให้เวลาครึ่งชั่วโมง น้องเมฟเอ้ย คนสวยมามีพี่น้องว่าหนาคือเปลี่ยนทุกมื้อแท้ เอาว่าสองหยังน่ะ สองศูนย์ติ สองศูนย์บ่ลูก พรุ่งนี้นี่ว่าหวยตะออกแล้ว แต่มามีซื้อหนึ่งศูนย์วันเกิดหนูไปแล้วนะลูก อืม จ้าเอ ไมเมฟเอ้ย ผมเพิ่นก็ยาวล่ะ
ในคลิปหัว
หัวล้าน
ตรงกลางเป็นผมบาง
มันผมบางในคลิปนี่
เป็นคือเอื้อยเพิ่น
อืม แต่เด็กทุกคนก็เห็นอย่างนี้แหละ
เนาะ
อืม น้องวีน่าก็เป็นไง
อืม
น้อง หนูลินก็เป็นไม่ใช่หรอ หนูลินก็เป็นนะ
อืม อืม
อืม อืม น้องนนท์ก็หมดคิว
อืม
อาวันนี่จะสะอ่อนน้องเด้ เข้าไปยามใดลงจากที่นอนแล่นนำก้นเขา
อืม อืม
ดูปาปี เบิ่งกัน
เป็นหน้าจั่งใดล่ะบัด
หน้ากลมๆ
อืม
เพราะว่ากินหลาย
หน้ากลมกลม ซุบซุบจ้องจ้อง
อืม ใส่ชุด ใส่ชุดหนึ่ง ศูนย์ถึงสามเดือน แต่สามถึงหกเดือนยังไม่มีเลยนะลูก อีกสองเดือน ใส่ต้องให้มันได้มันคุ้มก่อน
อืม
เบิ่งป่ะ เดี๋ยวเห็นปะปีป่ะ
อยู่ขมวดใส่กันละบาด
เอามือใส่ เฮ็ดให้มันเห็นป่ะ ยัง เออ มันเห็น เห็นลางๆ อ่า มันเดียวนำ <laughs> เห็นเป็นเงาหรือเปล่าลูก
อืม อืม บิดแล้ว
เริ่มสิเบ่งยางแล้ว
อืมเล็งยางแล้ว กั้นแล้ว
อืม เห็นได้ได้เก็บเอาผ้านี้ไปให้ยายซักให้
อืม
คืนนี้นอนแล้วมันไหลออกข้างๆ ไปเปลี่ยนเลยนี่ นี่หมุนเอา
อืม
อ่ะโอเค มาอัปเดตตอนเช้านะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคำแนะนำคือเก่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวทิพย์สิมาถ่ายอัปเดตน้องให้เบิ่งใบให้เบิ่งใหม่เนาะแต่เช้าอยู่กะ ยังบ่ค่อยซื่นปานใดแม่กับพ่อก็ได้
แต่ว่าลูกซืนซืน
ตาโตตาโตเลย โอเคค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เมฟขอตัวไปอาบน้ำก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย